พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีดินถล่มที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะครับที่ไปทับบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็มีผู้เสียชีวิต สิบสาม คนนะครับล่าสุดตำรวจเตรียมเรียกประธานมูลนิธิพระพุทธมิ่งมงคลศรัทธา สี่สิบห้า ที่ก่อสร้างพระใหญ่บนเขานาคเกิดมาสอบปากคำครับแล้วก็แจ้งข้อหานะครับขณะที่สำนักพุทธมีคำสั่งให้หยุดก่อสร้างทุกกรณีแล้วครับ ป่าไม้จังหวัดภูเก็ตนำป้ายปิดประกาศห้ามใช้พื้นที่บนเขานาคเกิดตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับเอาไปติดไว้ที่บริเวณลานจอดรถสร้างพระใหญ่บนเขานาคเกิดครับหลังจากที่ป่าไม้เข้าไปยึดพื้นที่ป่าเนื้อที่ ห้าไร่เศษนะครับ เพราะพบการบุกรุกแล้วก็ก่อสร้างเกินกว่าที่ขออนุญาตจำนวน สาม จุดด้วยกันแล้วก็ถูกตั้งข้อสังเกตครับว่าเป็นต้นเหตุของการเกิดดินสไลด์ทับบ้านเรือนประชาชนเสียชีวิตบ้านเรือนของประชาชนเสียหายไป ห้าสิบ หลังนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต สิบสาม คนเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ
ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดภูเก็ตบอกว่าจากการตรวจสอบสั่งห้ามไม่ให้ก่อสร้างใดๆเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบทางกฎหมายก่อนที่จะมีการสั่งรื้อถอนค่ะส่วนการดำเนินคดีตอนนี้แจ้งความร้องทุกข์เอาผิดประธานมูลนิธิพระพุทธมิ่งมงคลศรัทธา สี่สิบห้า หรือมูลนิธิพระใหญ่แล้วฐานความผิดบุกรุกและครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะที่สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตก็มีคำสั่งให้หยุดดำเนินการสิ่งก่อสร้างบนพื้นที่ป่าเขานาคเกิดในทุกกรณีจนกว่าจะมีการตรวจสอบแล้วเสร็จค่ะ
นำไปแจ้งความที่สภ.กะรนเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็ ก็ นำป้าย พื้นที่ที่เราได้ตรวจยึดมาแสดงว่าพื้นที่ดังกล่าวว่าเราได้ตรวจยึดแล้ว ที่ ได้ดำเนินการตามที่ตรวจยึดที่ห้าไร่เศษ ครับ ก็ทำการติดป้ายติดประกาศ ห้าม บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับเข้ายึดถือครอบครองในพื้นที่ดังกล่าวครับส่วนขั้นตอนก็ตามกฎหมายก็ดำเนินการกันต่อไปครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกรณบอกว่าหลังจากที่ป่าไม้จังหวัดภูเก็ตแจ้งความร้องทุกข์ครับตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานและต้นเดือนหน้าพนักงานสอบสวนก็จะเรียกประธานมูลนิธิพระพุทธมิ่งมงคลศรัทธา สี่สิบห้า มาให้ปากคำแล้วก็เตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหากับประธานมูลนิธิครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ขึ้นไปตรวจที่เกิดเหตุ นะครับ ตามที่ทางผู้กล่าวหาได้กล่าวอ้างนะครับ แล้วก็จัดทำแผนที่สังเขปครับ ถ่ายภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ออกหมายเรียกทางคุณสุพร แล้วก็ทางในฐานะตัว ส่วนตัวแล้วก็ประธานมูลนิธิมาเพื่อให้ปากคำในกรณีดังกล่าวครับ
เหตุการณ์ดินสไลด์ทับบ้านเรือนที่ตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายไป ห้าสิบ หลังแล้วก็มีผู้เสียชีวิต สิบสาม คนซึ่งสาเหตุของดินสไลด์เขาคาดว่าเกิดจากการบุกรุกพื้นที่ป่าบนเทือกเขานาคเกิดครับเพราะพบว่าจุดเริ่มต้นของดินสไลด์เนี่ยอยู่ห่างจากลานจอดรถที่ทางมูลนิธิสร้างขึ้นมาใหม่ส่วนที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการฟื้นฟูแล้วก็เข้าปรับปรุงพื้นที่ครับ